และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ร้านโปรเจคเตอร์โปรนะเซียรังสิตแห่งนี้แล้วค่ะ อยู่กับพี่ตุ๊กผู้จัดการสาขาแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะอยากจะให้พี่ตุ๊กนะคะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าโปรเจคเตอร์โปรเนี่ยเราจำหน่ายสินค้าอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของร้าน Projector Pro นะคะ ก็จำหน่าย Projector Pro ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่จนถึงพวกสกรีนโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีบริการให้คำแนะนำบริการหลังการขายในเรื่องของงานติดตั้งด้วยค่ะ
อืม อ่า
ก็จะครบวงจรจบในที่เดียว
ค่ะ
นี่
พี่ตุ๊กคะแล้วอย่างเงี้ยเราสองคนเนี่ยอยากจะให้พี่ตุ๊กแนะนำเครื่องโปรเจคเตอร์เอาไว้ใช้สำหรับออฟฟิศแล้วก็ในสำนักงานนะคะพี่ตุ๊กพอจะมีรุ่นไหนแนะนำเราบ้างคะ
ก็จะเป็นรุ่น X06 เดี๋ยวจะมีพี่ปูนะคะ เป็น Product Sale แนะนำรุ่น EB X06 ตัวนี้ราคาไม่สูง แต่ว่าคุณภาพดีเยี่ยม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไง
ไปกันเลยคะ
ได้เลยค่ะตามไปเล่ ย
โอ้โห นี่มีให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นเลยนะคะเนี่ยพี่ตุ๊ก
เยอะมากๆเลยถ้าเราสองคนมาเลือกเองต้องเลือกไม่ถูกแน่เลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ที่ร้านก็จะมีทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่นะคะ แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญจะเป็นพี่ปู เดี๋ยวมาเจอกับพี่ปูให้พี่ปูเป็นคนแนะนำสินค้าให้เราดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่
ค่
สวัสดีค่ะ
ะเดี๋ยวยังไงช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงได้ไหมค
ะ
อ่
ะ
ชื่อปูนะคะเป็นProduct Specialist นะคะประจำร้านนะคะ
ค่ะ คือวันนี้ค่ะเราสองคนน่ะอยากจะให้พี่ปูช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ คือเราอยากได้เครื่องโปรเจคเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ที่มีภาพที่คมชัด
ได้ค่ะ อ่าฮะ
สวย ใช้งานง่าย คุ้มค่า และราคาย่อมเยาพี่ปูมีรุ่นไหนแนะนำไหมคะ
ตอนนี้นะคะที่ เราจะแนะนำนะคะก็จะเป็น EB X06 นะคะ
อ่ารุ่นนี้เลย
ใช่ค่ะ Epson เนี่ยใช้เทคโนโลยี 3 LCD นะคะซึ่งสีสันเนี่ยค่อนข้างเสมือนจริงความละเอียดเนี่ยเป็น
ค่ะ
XGA
ค่ะ
มันจะทำให้ตัวหนังสือค่อนข้างคมชัด
โอ
อ๋อ
นะคะแสง้เนี่ยสูงถึง 3,600 ANSI lumen
ค่ะ
นะคะสู้แสงได้ค่อนข้างดีลูกค้าไม่จำเป็นต้องปิดไฟด้วยในส่วนของการรับประกันตัวเครื่องก็จะอยู่ที่
ค่ะ
2 ปีนะคะหลอดภาพ
อืม
1,000 ชั่วโมงหรือว่า 1 ปี
โอ
นะคะแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดเร็วอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันจะมี
้
standard แล้วก็ Smart Eco ถ้า Smart Eco เนี่ยอายุการใช้งานของเขาเนี่ยจะอยู่ถึง 12,000 ชั่วโมง
จะบอกว่าเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยอะค่ะอ้ออยากจะเห็นแล้วอะค่ะว่าเวลาใช้งานจริงแล้วอะภาพจะสวยคมชัดหรือเปล่า
อ๋
สาธิตให้ดูได้ไหมคะพี่ปูคะ
อได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กแล้วก็พี่ปูมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราเนาะแนะนำโปรเจคเตอร์ดีๆให้เราวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะพี่ตุ๊กขาถ้าสมมติว่าเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็รวมไปถึงอยากจะสั่งสินค้าเนี่ยสามารถติดต่อร้านโปรเจคเตอร์โปรได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับร้าน Projector Pro นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สาขาค่ะ สาขาที่เราอยู่กันตรงนี้ ก็คือสาขาเซียร์รังสิตจะอยู่ชั้น 2 โซนลานโปรโมชั่นค่ะ ส่วนสาขาอีกสาขาหนึ่งจะเป็นสาขาฟอร์จูนทาวน์ชั้น 3 หน้าศูนย์อาหารนะคะ
ค่ะ
หรือว่าลูกค้าจะสามารถติดตามทางเว็บไซต์ก็ได้ www.projectorpro.online โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็นจัดส่งฟรีนะคะ ที่กรุงเทพและปริมณฑลสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0895265545
นี
นี่
เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ
่
อยากจะมาชมสินค้าจริงค่ะ หรือว่ามาชมวิธีการสาธิตการใช้สินค้านะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะที่ Projector Pro เซียร์รังสิตแห่งนี้ก็เจอกับพี่ตุ๊กแล้วก็พี่ปูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ